แล้วในบ้านใครกลัวผีมากที่สุดครับแม่
เออ ไอคนที่ไม่อ่อนโยนมากที่สุด <laughs>
<laughs> ใครแม่
ใช่ แบม
<laughs> แบมกลัวผีมากที่สุดเลยเหรอครับ
แบมกลัวมากสุดกลัวแบบอย่างตอนซื้อบ้านแบบเนี้ยใช่ไหมแม่ก็เลือกห้องที่คิดว่าวิวอ่ะมันดีที่สุดแล้วเพราะ
ให้เขา
ใช่
ครับ
ข้างหลังอ่ะมันจะไม่มีตึกไม่มีอะไรเลยมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นป่ากกเหรอหรืออะไรอ่ะที่มันเป็นหญ้าอย่างเงี้ยขึ้นมา
ครับ อ่าอ่า
แล้วเขาบอกว่ามันเป็นที่ตาบอดตรงเนี้ย มันจะไม่มีการเปลี่ยนวิว
ครับ
ครั้งแรกที่เขาไปบ้านแม่บอกว่าห้องนี้ของเธอ
อืม
ใช่โอ้มันแบบ <tsk> ม้าทำกับแบมอย่างนี้ได้ยังไง
อ้าวทำไมอะครับ
เขาบอกเลือกห้องนี้แล้วมันจะนอนได้ยังไงอ่ะ
ทำไมอะ
เขาบอกว่ากลางคืนเดี๋ยวมันก็จะมืดเดี๋ยวใครจะมาโผล่มาหรืออะไร
โอ้มันเห็นต้นไม้มันเห็นหญ้ามันเห็นอะไรพวกนั้นกลัวคนจะโผล่มา
เออใช่ ใช่พวก
อืม
จริงๆวิวมันดีมากนะคุณแจ็คจะบอกให้แล้วเช้ามีนกกระยงนกกระยางอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อา
เออแต่เขา
เขามองมุมกลับมองมุมว่าตรงนั้นมันน่ากลัว
ใช่ คนละอย่าง ใช่
แต่ผมคุยกับเขาล่าสุดเขาบอกว่า
กลัวมาก
พอเขาฟังเรื่องผีเยอะๆอะครับเขาเริ่มสนิทกับผีแล้วนะแม่
ขอให้จริง
<laughs>
ใช่ขอให้จริง
ครับนี่แสดงว่าเขากลัวที่สุดในบ้านแล้ว
ใช่คือหัวเขาอะจะวนแต่เรื่องพวกนี้ถ้าใครพูดแบบรอบตัวนิดนึงหรืออะไรอะหัวเขาไปเรื่องนี้หมดละ
นะครับ อืมอืม อืมโอเค
ใช่